แอฟ ทักษอรหลังนนกุลสารภาพซุ่มคบหาดูใจก่อนโดนชาวเน็ตเม้นแรงมาก เขาจีบกันจริงๆ ที่ทางด้านพระเอกดังนนกุลชานนท์สันติธรกุลได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่ากำลังคุยอยู่กับแอฟ ทักษอร ตนเป็นฝ่ายจีบก่อน และตอนนี้ก็คุยอยู่แค่คนเดียว ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับต่างฮือฮาที่ในที่สุดวันนี้ที่รอคอยก็มาถึง ต่อไปก็รอวันที่ทั้งคู่จะเรียกว่าแฟน แต่ดูเหมือนว่างานนี้ก็มีชาวเน็ตหลายคนต่างไม่เห็นด้วยถ้าคู่นี้คบกันจริงๆ คอมเมนต์บอกกันว่า โชคดีนะแอฟ เราเลิกกัน ยอมรับว่าผิดหวัง ฉันขอโทษ ฉันจะไม่ขอติดตามแล้ว และก็มีบางคนบอกว่าเห็นด้วยค่ะ เลิกติดตามเช่นกัน ปล่อยให้เด็กกับผู้ใหญ่เขาจีบกันไป และบ้างก็บอกว่าเหมือนกันค่ะ ขอเลิกติดตามค่ะ และอีกว่าเสียใจ และบ้างก็บอกว่าปกติเราไม่เคยติดตามแอฟนะ สนใจเพราะพี่ทิม ไม่ได้ผิดหวังอะไรแต่ไม่เชียร์จ้า บ้างก็บอกว่าติดตามพี่แอฟมานานมากเหมือนกันค่ะ แต่อินไม่ลงด้วยจริงๆ นนกุลเด็กเกิน และบางคนบอกเธอเลิกไปเลยได้ยิ่งดี จะได้ไม่เครียดกับชีวิตเขา เขายังมีแฟนคลับอีกหลายล้านคนที่ยังคอย support เขาอยู่ และบ้างก็บอกว่าเห็นตอนจบของเรื่องนี้เลยอะ งานนี้ชาวเน็ตอีกหลายคนเข้ามาฟาดกลับอย่างเดือดเลยทีเดียว